สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมหนุ่มสุบิน อินน้อยครับผมทำธุรกิจเครือข่ายบริษัท PPG นะครับซึ่งบริษัท PPG เนี่ยก็จำหน่ายสินค้าหลากหลายรูปแบบเหมือนธุรกิจเครือข่ายทั่วไปพร้อมทั้งมีบริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือออนไลน์ด้วยนะครับแต่ที่พิเศษเลยก็คือ PPG จำหน่ายกาแฟนะครับแต่ว่ารูปแบบการจำหน่ายของ PPG เนี่ยนะครับได้ทำเป็นลักษณะของร้านเป็นเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็เป็นแฟรนไชส์แต่เป็นแฟรนไชส์เครือข่ายนะครับที่สำคัญคือเคาน์เตอร์กาแฟของ PPG นะครับมีลักษณะของการถอดประกอบได้เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับผมจะมาสาธิตวิธีการถอดประกอบร้านจำหน่ายกาแฟของ PPG นะครับเริ่มตั้งแต่ป้ายแรกนะครับคือป้ายบนสุดเนี่ยนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยมาจำหน่ายกาแฟอยู่บริเวณนี้วันนี้ผมจะปิดร้านหรือผมจะเคลื่อนย้ายไปจำหน่ายที่อื่นนะครับผมก็จัดการถอดป้ายแรกออกมาเลยนะครับเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมถอดป้ายนี้ออกมาแล้วนะครับผมก็ถอดป้ายที่2ครับ นะครับแค่ดึงออกมาครับ แค่ดึงออกมาเท่านั้นเองนะครับหลังจากถอดป้ายที่2แล้วนะครับผมต้องการเก็บร้านใช่ไหมครับผมก็ถอดเสานี้ออกครับ ปุ๊บ เสร็จสมบูรณ์ครับนะเท่ากับว่า ร้านกาแฟสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยม ซึ่งใช้เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะตั้งคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นโต๊ะรีดผ้าก็ได้นะครับพอเราจะไปจำหน่ายกาแฟนะครับเราก็จัดการเคลื่อนย้ายโต๊ะนี้ใส่ท้ายรถปิกอัพพอไปถึงที่เรายกโต๊ะตั้งนะครับแล้วเราก็ประกอบร้านกาแฟของเราง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านกาแฟเราเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับที่ผู้ที่ มีงานประจำอยู่แล้วอยากจะขายกาแฟเป็นงานอดิเรกนะครับเราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายกับร้านกาแฟแบบนี้ไปตั้งขายที่ไหนก็ได้นะฮะ นะครับเนี่ยเราก็เอาป้ายนี้ติดตั้งเข้าไปนะครับคือเราจะ มีร่องให้ตั้งเสียบป้ายเสียบไปปึ๊บเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ติดตั้งป้ายสำคัญ ดื่ม2ถ้วยรวย 500,000 นะครับแล้วก็ติดตั้งป้ายตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาประมาณนาทีเศษๆสามารถประกอบ ร้านกาแฟเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นร้านกาแฟของเรานี้นะครับท่านผู้ชมเห็นแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นเงินหลายหมื่นหรือว่าเป็นเงินเป็นแสนเหมือนแฟรนไชส์เจ้าอื่นนะครับของเราเนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ย นะครับบอกราคาแล้วจะตกใจนะครับทั้งหมดนี้ 9,999 บาทได้หมดนี้เลย แล้วยังได้กาแฟ 420 ซองนะครับ นะแล้วยังได้เป็นสมาชิก PPG ฟรีตลอด 1 ปีเห็นไหมครับท่านจ่ายมา 9,999 บาทเปิดร้านกาแฟได้เลยแล้วเป็นแฟรนไชส์เครือข่าย นะครับดื่ม2ถ้วยรวย 500,000 ก็เพราะเป็นเครือข่ายนี่แหละครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสนใจต้องการเปิดร้านกาแฟ แฟรนไชส์เครือข่ายของ PPG นะครับ ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏ นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ